ถนนเส้นเอเชีย ช่วงโค้งทางเข้าหมู่บ้านควนลัง เป็นทางที่ใครขับผ่านตอนกลางคืนต่างก็รู้ดีว่า ต้องชะลอ ต้องระวัง และต้องทำใจแข็งๆหน่อย เพราะโค้งนี้ไม่ใช่โค้งธรรมดา แต่เป็นโค้งที่คนพื้นที่เรียกกันติดปากว่า โค้งร้อยศพ ชื่อเรียกนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆ แต่เพราะตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางเดือนมีแทบทุกอาทิตย์ รถมอเตอร์ไซค์หลุดโค้ง รถกระบะเสียหลัก รถสิบล้อเบรกแตก บางศพถูกเก็บแบบไร้ญาติ บางศพที่ญาติมารับต่อหน้าแทบล้มทั้งยืนจากสภาพที่เห็น ทุกคนจึงลงความเห็นว่าที่มาของโค้งร้อยศพ เพราะมันเอาคนไปแล้วไม่ต่ำกว่าร้อย กลางคืนวันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ ถนนยังเปียกเป็นเงาไฟจากเสาไฟข้างทาง ส่องให้เห็นไอหมอกบางๆลอยขึ้นมาจากพื้นเหมือนควันลึกลับ อาสากู้ภัยอย่างพี่เดีย คนที่ทำงานอยู่หน่วยกู้ภัยมานานเกินสิบปี รับแจ้งเหตุจากวิทยุว่า มีรถมอเตอร์ไซค์ล้มบริเวณโค้งร้อยศพ คนเจ็บไม่รู้สภาพ พี่เดียถอนหายใจยาว เขารู้เลยว่า โค้งนี้ไม่เคยให้โชคกับใคร และไม่เคยปล่อยให้คืนไหนว่างเว้นจากงานของเขา รถกู้ภัยสีขาวเปิดไซเรนเสียงดัง พี่เดียกับน้องใหม่ชื่อนัทนั่งประจำที่อย่างรีบเร่ง ไฟสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนบนพื้นถนนเปียกเป็นจังหวะจังหวะตอนที่รถกำลังเข้าใกล้โค้งนั้น ทันทีที่รถเบรกหยุด พี่เดียก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง มันเป็นความรู้สึกที่เขาเจอมันมาหลายปี แต่ก็ไม่เคยชิน เหมือนกับโค้งนี้มีคนมอง มีคนยืนรออยู่ในความมืด เสียงลมพัดรอดใบไม้ เสียงหมาเห่าอยู่ไกลๆ บรรยากาศมืดจนแม้ส่องไฟฉายก็ยังดูพร่าๆ เหมือนหมอกมันไม่อยากให้เห็นอะไรชัดนัก นัทเดินตามหลังพี่เดียไปยังจุดที่พบซากมอเตอร์ไซค์ มันล้มคว่ำอยู่ข้างถนน ไฟเลี้ยวยังติดกระพริบกระพริบเบาๆ พี่เดียกวาดไฟฉายสำรวจรอบๆหาตัวคนเจ็บ แล้วเขาก็เห็นเงาคนขยับอยู่ลึกเข้าไปในพุ่มหญ้า อยู่นี่นี่ พี่เดียตะโกน ทั้งสองรีบวิ่งเข้าไป แล้วเห็นชายวัยรุ่นนอนหงายอยู่เต็มไปด้วยเลือด แขนขาบิดผิดรูป แต่ยังหายใจ รอดูจากสายตายังพอมีหวัง ทันทีที่พวกเขากำลังจะยกตัวคนเจ็บขึ้นบนแผ่นแข็ง นัทกลับเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างตรงขอบโค้ง มันคล้ายผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ใต้เสาไฟ เหมือนกำลังมองตรงมาแบบนิ่งๆ นัทสะดุ้ง พี่เดีย ตรงนั้นมีคนยืนดูอยู่อะ พี่เดียไม่แม้แต่จะหันได้ดู อย่ามอง เดินตามพี่มา นัทเริ่มสับสน แต่หน้าที่คือช่วยคนเจ็บ เขาจึงตั้งใจประคองชายวัยรุ่นขึ้นรถกู้ภัยอย่างระมัดระวัง ตอนกำลังยกร่างขึ้นท้ายรถ พี่เดียกัดฟันพูดเบาๆ เด็กใหม่ไม่รู้ก็ดีแล้ว แต่ที่นี่มันไม่ใช่มีคนเดียว นัทรู้สึกขนลุกซู่ แต่ต้องรีบขึ้นรถเพื่อปฐมพยาบาล ระหว่างที่รถกำลังขับออกจากโค้งร้อยศพ ชายเจ็บเริ่มได้สติ ลืมตาขึ้น หน้าซีดเหมือนกระดาษ น้ำเสียงเบาหวิว พี่ ผมไม่ได้ล้มเองนะ นัทก้มลงถาม เกิดอะไรขึ้นครับ รถเฉี่ยวเหรอ ชายคนนั้นส่ายหน้าเบาๆ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนกำลังนึกภาพขึ้นมาอีกครั้ง มีคนเดินมาตัดหน้ารถผมตอนเข้าโค้ง ผู้หญิงคนหนึ่ง แต่พอผมชน ร่างเขามัน มันทะลุรถผมไปเลย คำพูดนั้นทำให้นัทตัวแข็งทื่อ แต่พี่เดียกลับถอนหายใจเบาๆ เหมือนฟังเรื่องแบบนี้จนชิน ไม่ต้องพูดแล้ว เดี๋ยวถึงรอพอก่อน คนเจ็บจับแขนเสื้อพี่เดียแน่น พี่จริงนะพี่ ผมเห็นหน้าเขาชัด เขายืนยิ้มอยู่ตรงโค้ง เหมือนรอให้ผมชน เสียงไซเรนยังดังไปเรื่อยๆ แต่บรรยากาศภายในรถกลับเงียบจนน่ากลัว นัทเหลือบไปมองกระจกหลัง หมอกขาวยังเกาะเต็มกระจก แต่เหมือนมีเงาอะไรบางอย่างวิ่งตามรถมา พอส่งคนเจ็บถึงโรงพยาบาล ทั้งสองก็กลับไปเก็บอุปกรณ์บนรถ นัทอดถามไม่ได้ พี่ ผู้หญิงที่โค้งนั่นมันคืออะไร พี่เดียไม่ตอบทันที เขาค่อยๆปิดประตูท้ายรถก่อนพูดเบาๆ โค้งนี้มันไม่ได้มีผีแค่ตนเดียว มันมีหลายตน เพราะพวกเขาตายทิ้งไว้ที่นี่ทั้งนั้น นัทเริ่มหน้าเสีย แล้วทำไมคนเจ็บบอกว่ามีผู้หญิงตัดหน้า พี่เดียมองไปทางถนนยาวมืดสนิท ด้านปลายโค้งเหมือนมีหมอกลอยวน เพราะผู้หญิงคนนั้น เขาตายเป็นศพแรกของโค้งนี้ไง เสียงลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้สั่น นัทกลืนน้ำลาย ศพแรก พี่เดียพยักหน้า สิบปีก่อน ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถกลับบ้านตอนฝนตก รถเสียหลักล้มกลางโค้ง แต่คนที่มาพบศพบอกว่าหน้าเธอเต็มไปด้วยเลือด และเหมือนเธอยังลืมตาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานเริ่มมีคนเห็นเธอเดินอยู่ข้างทาง บางคืนเห็นโบกรถ บางคืนยืนก้มหน้าอยู่ตรงข้างเสาไฟ แล้วก็เริ่มมีอุบัติเหตุตามมาอีก ศพที่สอง สาม สี่ จนคนเรียกว่าร้อยศพ นัทคิดถึงตอนที่เขาเห็นเงาผู้หญิงยืนมองตอนแรก ยิ่งคิดยิ่งขนลุก พี่เดียพูดต่อ ที่แปลกคือ อุบัติเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดกับคนที่หันไปมองเธอ นัทหน้าซีดทันที มือเย็นเฉียบ เพราะเขาหันไปมองจริงๆ คืนนั้นหลังจากกลับฐาน นัทนั่งนิ่งไม่พูดอะไร พี่เดียเองก็ดูไม่ค่อยสบายใจเหมือนกัน เพราะประสบการณ์ที่โค้งร้อยศพไม่เคยมีครั้งไหนที่จบง่ายๆ ประมาณเกือบตีหนึ่งวิทยุก็แจ้งเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง หน่วยกู้ภัยควนลัง มีเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟ ที่โค้งเดิม ขอหน่วยตรวจสอบด่วน นัทมองหน้าพี่เดีย ใบหน้าทั้งสองเหมือนคิดแบบเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ คืนนี้มีมากกว่าหนึ่งศพแน่ และพี่เดียรู้ดีว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ให้ใครรอดกลับบ้านง่ายๆ เรื่องยังไม่จบ คืนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
หลังจากวิทยุแจ้งเหตุรถกระบะชนเสาไฟ พี่เดียกับนัทก็รีบขึ้นรถกู้ภัยทันที เสียงไซเรนเริ่มดังลั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อน ความรู้สึกหนักอึ้งแปลกๆ ลอยคลุมอยู่ทั่วในรถ เหมือนทั้งอากาศและความมืดกำลังกดทับพวกเขาให้ใจสั่นโดยไม่มีเหตุผล นัทมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นหมอกสีเทาเข้ม ลอยต่ำกว่าปกติ จนเหมือนกลืนถนนทั้งเส้นเข้าไป ทุกอย่างดูอึดอัด คล้ายเมืองทั้งเมืองหายใจไม่ออก เมื่อรถใกล้ถึงโค้งร้อยศพ พี่เดียก็ชะลอความเร็วลงอย่างชัดเจน นัทจำไว้นะ ตรงโค้งนี้ห้ามมองไปตรงเสาไฟด้านซ้าย ไม่ว่าเห็นอะไร อย่าเหลียว นัทพยักหน้าช้าๆ พี่ เมื่อกี้คนเจ็บบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงตัดหน้า และผมก็เหมือนเห็นผู้หญิงยืนอยู่จริง ๆ มันคือคนเดียวกันเหรอครับ พี่เดียถอนหายใจ ไม่ใช่คนเดียว มันมีหลายคน แต่ที่ออกมาให้เห็นบ่อยที่สุด คือผู้หญิงคนนั้น เพราะเธอเป็นศพแรกของโค้งนี้ คนตายคนแรกจะดึงวิญญาณคนอื่นตามไปด้วย คำพูดนั้นทำให้นัทใจเต้นแรงขึ้น ถึงโค้งแล้ว เห็นรถกระบะสภาพพังยับ ล้อหน้าหงายขึ้น เสาไฟเอียง แทบจะโค่น เหลือเพียงไฟสลัวสลัวเหมือนกระพริบเหมือนจะดับ แสงสลัวนั้นทำให้โค้งดูเหมือนภาพลวงตาที่ไม่น่ามองตรงไป ทั้งสองลงจากรถทันที พี่เดียออกคำสั่ง นัทไปดูว่ามีคนติดในรถไหม พี่จะไปเช็คด้านอื่น นัทเดินเข้าไปใกล้ตัวรถกระบะ กระจกหน้าแตกร้าวเหมือนใยแมงมุม เลือดประอยู่บนเบาะ เขาชะโงกเข้าไปดู ก็เห็นชายคนหนึ่งตัวแข็งทื่อ ใบหน้าทิ่มกับพวงมาลัย นัทพยายามจับชีพจร แต่ไม่มีสัญญาณใดตอบรับ พี่ เสียแล้วครับ พี่เดียยืนมองสภาพรอบๆ เหมือนกำลังคำนวณอะไรบางอย่าง คืนนี้มันแปลกกว่าทุกที ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังเหตุแรก ทำไมต้องมีเหตุซ้ำทันทีแบบนี้ นัทกำลังจะตอบ ทันใดนั้น ลมเย็นวูบหนึ่ง พัดแรงจนต้นหญ้าทั้งแถบเอนล้ม เสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ลอยมาตามลม เหมือนดังอยู่ข้างหูแม้ในบริเวณจะไม่มีใครนอกจากพวกเขา นัทหันซ้ายหันขวา เสียงอะไรครับพี่ พี่เดียกดไฟฉายแน่น อย่าฟังเสียง อย่ามองรอบๆ มองที่รถอย่างเดียว เข้าใจไหม แต่เสียงร้องไห้นั้นยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ จากแผ่วเบากลายเป็นสะอื้นฮักเหมือนคนอกหัก ชวนให้หัวใจรู้สึกจมดิ่ง นัทรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ด้านหลัง เขากลืนน้ำลายแล้วห้ามใจไม่ให้หัน แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบหางตา และเขาก็เห็น ปลายเสื้อสีขาวบางๆ ปลิวอยู่ข้างหลังจริงๆ นัทตัวแข็งทื่อ ใจเต้นจนเหมือนจะหลุดออกมา พี่เดีย มีคนยืนอยู่ข้างหลังผม พี่เดียรีบดึงแขนเขา อย่าไปสนใจ มาช่วยพยุงศพขึ้นแขนแข็งก่อน เรื่องพวกนี้ยิ่งสนใจ มันยิ่งตามมา ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังยกร่างผู้เสียชีวิตขึ้นรถกระบะแบบเก็บศพ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินอยู่บนพื้นกรวดด้านหลังพวกเขา ทั้งๆที่ไม่มีใครควรอยู่ที่นั่น เสียงนั้นเดินวนรอบรถ เหมือนกำลังดูการทำงานของกู้ภัย นัทหน้าเริ่มซีด พี่ มันเดินรอบเราเลยนะ พี่เดียพูดเบาๆ แต่หนักแน่น นั่นแหละ พวกที่ตายที่นี่เขาไม่ไปไหนหรอก ไฟที่เสาไฟนี้ก็ไม่เคยติดตลอด บางคืนกระพริบเหมือนมีเงาไปบังมัน จริงๆ ก็มักจะมีเงาคนยืนบังอยู่ตลอดนั่นแหละ หลังจากเก็บศพขึ้นหลังรถกระบะพยาบาลแบบเก็บศพเรียบร้อย พี่เดียบอกนัทขึ้นรถ เราจะพาไปส่งมูลนิธิ แล้วกลับมาเก็บเศษรถต่อ นัทรีบขึ้นรถ แต่ก่อนปิดประตูเขากลับเผลอหันไปมองตรงเสาไฟด้านซ้าย ที่พี่เดียบอกว่าอย่ามองเด็ดขาด และเขาก็เห็นจริงๆ ผู้หญิงชุดขาวผมยาวยืนหันหลังให้ แต่คอเธอเอียงผิดรูปเหมือนโดนชนแรง ผมเปียกแนบหน้า ขาข้างหนึ่งบิดเหมือนหัก เธอยืนอยู่ในลักษณะที่คนไม่มีทางยืนได้ตามปกติ นัทปิดประตูตึงแล้วกรีดร้องในใจ เขาตัวสั่น มือเย็นเชียบ พี่ ผมเห็นแล้ว คนนั้น คนนั้นคอเขาเอียง พี่เดียไม่ตอบ แต่กดคันเร่งออกจากโค้งทันที พอรถออกมาไกลพอสมควร พี่เดียจึงพูด นี่แหละ คนที่ดึงศพอื่นตามไปเรื่อยๆ คนที่ตายเป็นศพแรกของโค้งนี้ นัทพยายามหายใจลึกๆ แต่ความเย็นยังซึมเข้าไปถึงกระดูก แล้วทำไมคืนนี้มันถึงออกมาหลายตนจังครับ พี่เดียส่ายหน้า คืนที่หมอกแบบเนี้ย มักเกิดเหตุหนัก ขนาดคนพื้นที่ยังไม่อยากผ่าน ยิ่งเรามาเก็บศพ มันยิ่งสนใจเรา นัทงง สนใจ ทำไมครับ พี่เดียพูดเบาๆ ราวกับรู้คำตอบดี เพราะพวกเราคือคนสุดท้ายที่แตะร่างเขาก่อนจะถูกเผา ถูกฝัง พวกนั้นเลยคิดว่าเรามารับเขาไปที่อื่น คำพูดนั้นทำให้นัทหน้าชา พวกเขาคิดว่าเราเป็นรถมารับวิญญาณเหรอครับ พี่เดียพยักหน้า ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งเห็นเยอะ เดี๋ยวก็ชินแหละ แต่คืนนี้มันยังไม่จบง่ายๆ ตอนที่ทั้งสองส่งศพเสร็จแล้วกลับไปเก็บอุปกรณ์ที่โค้งอีกครั้ง ถนนมืดสนิทกว่าเดิม หมอกหนากว่าเดิม ไฟเสาไฟตรงโค้งดับมืด เหลือเพียงเงาดำๆที่สั่นระลิกเหมือนมีคนหลายคนยืนเรียงรายอยู่ นัทเริ่มลังเล พี่ เราต้องกลับไปจริงเหรอครับ พี่เดียสูดลมหายใจ หน้าที่ก็คือหน้าที่ จะปล่อยรถพังเกลื่อนถนนไว้ไม่ได้ รถชะลอจนหยุดที่โค้งอีกครั้ง ทั้งสองลงมา แค่ก้าวเท้าเหยียบพื้น ความรู้สึกเหมือนมีใครหลายสิบคู่ตาเฝ้ามองอยู่ทั้งซ้ายและขวาของถนน เสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างชัดเจนในครั้งนี้ เสียงเหมือนผู้หญิงกระซิบข้างหูนัทว่า อย่าไป อย่าไปจากตรงนี้ นัทสะดุ้งเฮือก พี่ มีคนกระซิบข้างหูผม พี่เดียหันซ้ายหันขวา มันเริ่มแรงละ คืนนี้คงไม่ใช่แค่สองศพแน่ เสียงลมหวีดหวิวดังขึ้นเหมือนเสียงกรีดร้อง และสิ่งที่ทั้งสองเห็นพร้อมกันก็คือ เงาคนหลายเงากำลังเดินออกจากพุ่มไม้มืดด้านข้างถนนทีละคน ทีละคน มากกว่าทุกคืนที่พี่เดียเคยเจอ ทั้งหมดคือ คนที่ตายที่นี่มากกว่าร้อยศพ และคืนนี้พวกเขาออกมาหมดทั้งโค้ง เรื่องยังไม่จบ เพราะโค้งต้องการคืนนี้ คือคนเพิ่มอีกหนึ่งศพ